โอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนี่คือรายการแคมไดแคมมิ่งเกมดิวิชั่น League of Legends นะครับสัตว์ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายสัตว์
เฮ้ย จิง จิงอยู่ข้างใน จะเข้าไปทำไม
โวย
รู้
พูดรายการไม่จบเลยเหี้ย
มันนานๆมันอยู่ในพุ่มเองก็เห็นเขาโดนยิงอยู่
ไม่เห็นเมื่อกี้ไปนี่อยู่ตั้งค่าโปรแกรมอยู่ไอ้สัตว์ปักหวาดแม่ง
โดนดิไม่ต้องแพ้
โอ้โหสามตัวพระเจ้าโจ๊กนายมกควย
ไหนว่าสามตัวเห็นมีสองตัว
พระเจ้าชมแม่ง
น่าสามตัวคาตาลีน่าด้วยนะ
ไอ้ไทเนเมียดูดิ
เอ้ย ขอแลกเล่นขอแลกเล่น
กูทำอะไรวะเอ๊ะไทเนเมียกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยดูดิดูดิ
เฮียใครก็ได้มาช่วยกูหน่อยทาราเมีย ไม่ใช่
เอ้ยมันอยู่กับ
ขอความ
เฮ้ยมึงก็ดียังไงมึงจะได้เวลเยอะ
ขอ
เยอะพ้องไอสัตว์
ๆเอาจริง
ควย
เฮ้ยข้างบนน่ะเจอตัวเดียว
เอาไอ้เชี่ยแล้วมึงกดเลือดหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยแจ๊ข้างบนเจอตัวเดียวนะเว้ยส่งใคร
ฝีมือก็ไม่ได้เยอะมึง
เอ
ก็ได้ลงมาช่วยที
นี่มึงถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออ <laughs> มาช่วยกูสักคนก่อนเฮียมันเยอะเกิน
เออซิกพาราไดเกมมั่วนะฮะ
เฮ้ย
ทีโมเว้ยเป็นลมมาได้ไง
ไม่ชอบหาเรื่องกูไอสัตว์นี่กุนตีน
ทีโม
เดี๋ยวคอยเวลสองก่อน
ทีโม
มึงสู้ได้ปะล่ะ
ตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ
ไม่เอ้ยไม่ไหวว่ะ
ทีโมทีโมทีโม
อามึงสู้ได้ปะล่ะ
มึงไปตีแทงทำไมแล้วโอ้โห
กูจะไหวไหมเนี่ย
กูก็แทงมันจะแทงเออ
เฮ้ยมึงไปล่างก็ได้อามึง teleport อะมึง teleport
เอออามาช่วยหน่อย
มันหนึ่งหนึ่งอ่ะตรงนั้นอ่ะมึงมาช่วยกูหน่อย
ไปล่างนะ
เออกูวิ่งไป
อามึง teleport ไปล่างดิ
โอ้เฮียเดี๋ยวก็จะพ้น
ไปเลยอาม
ดูเหมือนว่ามันจะกดเองนะเชียว
วิ่ งวิ่ง
เอาแคทมาบนแล้วอามมานี่
<laughs>
ไอ้อาม
กูเพิ่งเทไป ไอ้สัตว์มึงให้กู teleport ฟรีหัวกู
เคียว
ไอ้อามกลับมา
เอ็งเดาะตัวแทงก่อนเลยเอ็งจะรอดไหมเนี่ย
เวลยังไม่ขึ้นเลยเฮียเอามึง
โอ้
เดาะจริงดิเอาจริง
แคทแม่งเล่นไม่เป็นรู้เวทห้า
เอ้ยเคียวออกก่อนเคียวเคียว
ดูแล้วเว้ย
โอ้ยโดน
จะหิวไหมหิวเลยกัน
เออฮิวมาเลย
โอ้ย
เออ
กูมาผ่านตึกผ่านทวีปแล้วเนี่ยโอ้ย
กูตีมาเล่น
เออเวล
กูต้องวิ่งผ่านทวีปเลยนะเนี่ยไอ้สัตว์แล้วกูก็ได้เวลแล้ว
ไม่ใช่อะไร
<laughs> กูเวล2แล้วแต่หนึ่งเวล2หมดแล้วอ่ะ
สัตว์กูตีนเฮีย
คาตามันเวล1
อ๋อมึงมาถึงมึงปาระเบิดใส่คาตาเลยนะ
ต้นมีหิวไหม
ทำไม
แล้วมึงรีบตามกูมา
ไม่มีหรอกไอ้เฮีย
วิ่งมานี่มีแต่แฟต
เนี่ย
ภูมิใจในการใช้แฟต
มาตรงนี้แล้ว
เฮีย
ดุม
เดี๋ยวมาเฮ้ยเคียวเฟิร์ส
ตายนั่นแหละเปิดบัตร
โอ้เคียว
แป๊บหนึ่งนะกู
เออดีมากตอดมันเข้าไปไอ้เพื่อนยาก
เติ้ลกลับมาโรเติ้ลเฮียกูจะตายแล้ว
มันจะตอนเลยมึงหรือมึงจะตอดมัน
มึงตอดมันมึงตอดมันเนี่ยตอดตอดตอด
สะใจไว้เฮีย
มึง
เว้ม
ไม่โดนด้วยนะไอ้เหี้ย
เคียวอยู่ก่อนแป๊บนึงช่วยต่อดิ
มึงตีธรรมดาใส่มันก็ได้
มาเร็วดิเติ้ลกูจะได้กลับ
กูเวลากูดูอย่างนี้แล้ว
กำลังจะ teleport
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูหนีไม่ทัน
ระเบิดแม่ง
โอ้ยโดน
เติ้ล
มันตอดมึง
กับช่วยกูหน่อยเติ้ลกูมา
ก็ตอดมันไอ้
เฮ้ย
เออรีบไปดิ
กูก็ตอดมัน ไม่โดนนะนะ หัวโค้
เรียก first blood เลย <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่กู first blood แบบทีมทั่วไป
ทั่วไปเอส
กู first แบบมา100 รอบแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูลืมไปกูถ่ายคลิปอยู่นี่ว่ะเออนะ
เออ
ดุม
ไม่เป็นไรหรอกเคียว ก็บอกไปว่าแอบถ่ายไว้
แอบถ่ายพ้องพูดอย่างเงี้ย
มึงพูดซะขนาดเนี้ย
<laughs> แอบถ่ายพ้องอ่ะ
แม่งไม่ใช่แอบถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
จัดมั่งเลยไหม
มาแล้ว
ไปไหนทีโม่
อย่าพึ่งดิ
โอ้โหแฟดหนีกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน
เดี๋ยว อะไรโจเบกโจเบกต้นถอยแล้วต้นถอย
รู้ เรามี skill กระโดดไม่ต้องกลัวเราหรอกเคียว
กระโดด
เฮ้ยมึงเอาวานมาจากไหนวะ
ใครอะ
อ๋อเวลพอเวล20มันก็นี่ไงแจก7 วัน
อะไร
กูชอบหวานนี้กูเลยเอาอันนี้มา
ตั้ง ว่าแล้วว่า skin อะ
โอ้ยเชี่ยหนึ่งว่าจะผล
เฮ้ยตอด
ตุ้ม มึงไปไหนเอาเหี้ย
กูหมั่นไส้เชี่ยนี้มากเลยจินอะจัดเลยไหมต้นถอยต้นถอย
ไม่ตายเลี้ยงไม่โตกว่านั่นแดะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นั่นไง
กูรอด
นี่กูบอกแล้ว
เฮ้ยเคียวจัดเลย
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยมีเสน่ห์
บ๊ายบาย เหี้ยไม่ตายวะ
โอ้โหถ้าเป็นทีโม่นะไม่รอดอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวมานาหมด
เจอทีมไก่ฮะ
มานี่มาเร็วเร็ว
มานาหมด
เมื่อกี้ที่จริงกูจะให้มันเด้งเข้ามาด้วยนะ
เวอร์มานากูหมด
ไป
มึงไม่คีมหรอก
ไอ้คาตานี่มันกวนตีนดีเนาะ
เฮ้ยปาระเบิดรัววางไอ้ระเบิดหลายๆอันอ่ะไอ้เชี่ยมึงไม่มาปาระเบิดหลายๆเออมึงปาชาร์จแล้ว
ชิบหายเต้นช่วยกูแล้วเต้นเร็ว เฮ้ยไอ้สัตว์เร็วเร็ว
เดี๋ยวออก เออ
ดุม
ไม่พ้น
เจริญบอกว่าเดี๋ยวมา
ไม่พ้นเกือบพ้นละ
ดึง
จะพ้นยังไงเอาโหสองตัว
ดึง
ดูจริงด้วย
กูควรออกอะไรก่อนดิ
เจ๋งมันตัว
ไม่พ้น
ออกวอลหมอกไปเลยออกเกาะออกฮาเลยก็ได้ออกไปเถอะ
อ๋อ
ออกเกาะบวก100ออกเลือดบวก1,000เว้ย
ออกอยู่
ออกนี้ด้วย
มึงไม่คิดจะออกเกาะเวทเหรอ คาตามึง
ออก
เมื่อ
ออกตัง
ไม่
กี้
เอ
ออกตัง
น่าเลย
กดถอยแล้วไม่ทัน
เลย
ออามกูเพิ่งเคยเห็นมึงมีประโยชน์ครั้งแรก
พันเลย
กูจะดึง
อาบอก
ตั้งแต่กูเล่นกับมึงมา
ให้มึงกลับมา
พูดให้กูได้พอใจมากเลยอามบอกฟังแล้วกู
ไม่ใช่
มึง
มานากูจะ
พอใจมากเลย
ตอบไปอาม
หมดแล้วเนี่ย
พอมึงใกล้ตายนะกูก็เออเนี่ยมึงตอบ
มานา
ไอ้เชี่ยเอ้ยโลห้าแล้ว
ไปเนี่ย
มานากูจะหมด
โอ้ กะโหลกไก่มาก
กินระเบิดแป๊บ
เดี๋ยวเดินเร็วๆดิ
ควย
เราพร้อมเขาคอยเข้าอันนี้อยู่แล้วเนี่ยการเลนเนี่ย
มินเนี่ยนตัวใหญ่กูขอ
กาเลนอากากาเลนอากาก
เออรู้แล้วไอ้จิงอ่ะมัน
ดูจากของจริงๆดูจากของก็รู้แหละ
เฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อนกู
คาตาลิน่าก็ไม่น่าจะโหด
มึงอยากโดนปะไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
ไอ้ตัวที่เองคิดไม่น่าโหดอะแม่งโหดได้นะเว้ย
เจ็บไอ้สัตว์ กูบอกแล้วไงว่ากูเจ็บไอ้เหี้ยมึ
เฮ้ยไม่ต้องเข้ามาหรอก
งฟังกูบ้างไหม
เออมึงทำอย่างนี้เป็นกับเขาด้วยเหรออามกูเพิ่งรู้
มึ งระเบิดแม่ง
ขอจินเถอะกูมันไซไอสัตว์
มานากูเกลี้ยงแล้ว มานากูเกลี้ยงแล้ว
ต้นจะจินมาต้น
จัดไม่ได้ดิ
หมันไส้
มานากูหมดแล้ว
เฮ้ยตอด
กูหมันไส้มาสุดเลย นั่นแหละ thank you
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยให้ทีปล่อยให้ที
แป๊บนึงขอรี skill ก่อน รี mana ด้วย
เขาดิ
มานาเกลี้ยงเลย
ไอ้เชี่ยเฮ้ยเขาบอม
เฮ้ยมึง
โธ่
โหจะดึงมาแล้ว
กูหายเขาป้อมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ดึงหรอกระเบิด
ถ้ากูมี
รอบ
มันเด้งกลับ
skill หนึ่งกูไม่กลัวหรอกนะถ้ากูมี skill หนึ่งอะ
เองเดินผ่านเข้าไปเลยเดินผ่านป้อมเลยมันตีไม่ได้เองเดินเข้าไปเลยการเรียนมันนั่นแล้ว โธ่
ใครมาวะ
เคียวแทงไม่ยอมเปรี้ยวเลย
นะ
ทำอะไรต้นเชียจินมา
อีจริง
อีจิมมา
เห็นแล้ว จิ๋มมา
ลุยลุยลุย
จิมกระป๋องด้วยไอ้เฮีย
ตอนมัน
มึงออกมาระเบิดโอ้ยอย่าลอย
ไอสัตว์เอ้ยไม่พ้น
จิ๋มกระป๋อง
ระเบิด
ว้ายไม่โดนหรอกไอสัตว์
จัดดิ
ไอ้เขียว
ไปแล้วหนึ่งศพ
เขียวเล่ามาที่แม่น้ำสโตง
ดุมมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอาดิ
รอไม่ได้ดิมันเนี่ย ไม่ยอมมา
เดินเดินออกมาดิเดินออกมาดิ
คุณแฟนโอ้ลูกผู้ชาย 5 วิพอดีรอดนะครับ
เติ้ลบ๊ายบายเติ้ล
นะ เดี๋ยวกำลังเดินไปมาเร็วๆเลือดมันเหลือเยอะไหม
กูจะตายแล้วสัตว์เร็วเร็ว
โอ้ย
ดุม
เฮ้ยเขาหน้าเกือบเข้าหน้าป้อมเลยมั้ง
ขอฮิวกันนะเดี๋ยวจะตาย
เออฮิวไปเลยเราไม่
กูได้ตายก่อน
โอ้ยเฮียเร็วเร็วเติ้ลหน่อยดิโทร บ๊ายบาย
เฮ้ยโอ้โหเอ็งจะเข้าไปทำไมทางนู้นออกมาทางนี้ดี
กูลืม
เขาหลงป้อมไง
แล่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 
เดี๋ยวอะไรเติ้ลเกม
ถ้าจริงเกิดนะมีเรื่องแน่มึง
จริง จริงเวล6แล้วอะเอาไงอะ
ยังไม่ได้ตีเลย
กูก็เวล6และไอ้ห่า
เออ
เวล 4ดู
โอ้
อารีเวล7แล้ว
มีกูคนเดียวเนี่ยเวล4เนี่ย เวลไม่เคยทันชาวบ้าน
เชี่ยไก่ว่ะ
แป๊บนึงนะโอ้ล่างมีแต่ไก่นะ
ห่วยอย่าด่ากู ทีวีไหม
เชี่ยแอนนี่ก็ไก่หมดทุกคนน่ะ
กูเล่นทีวีมา
ฟังไหน
ทีมมันอ่ะ
ก่อนได้เอลเป็นชาติเลยมึงจะอะไรกับเอลนักหนา
ทีมมันอะไก่หมดอะยกเว้นจริงที่ดูรุนแล้วมีประโยชน์
เออจริงจินนะโหด
ว่าให้ตายแล้วตายแล้วโอ้โหเป่าเข้ามาก
จริงไหม
เดี๋ยวเอ้ยแต่ว่าแอนนี่ก็ไม่แน่แอนนี่อ่ะดูดิ
เออเอ็นนี่ไม่มีตังค์
กากอันนี้อ่ะ มึงดูของมันมึงถึงค่อยดูว่ามันเวทเยอะมึงดูของ
เอ้ย
มันมีของเยอะ
ไปช่วยแล้วแซน
เขียวเข้าเลยเขียวเข้าเดี๋ยวเขาพุ่ง
ข้าวพองมีอันตีสัตว์
ฮะ
มันมีอันตีแล้ว
กูอะไร
สองตัวต่างหากไอ้เหี้ย
กูอะไรแอนติโถแอนติกาเลนแทงเบา
มึงไม่โดนเลยนะ
อะไรแกเลนยังไม่มีอันตี
ๆไม่ก็
เฮ้ยทุก skill แม่งไม่โดนเลยสัก skill มึง
ก็มาถึงไอ้หาจินน่ะไอ้เหี้ย
มาเขียวเดี๋ยวเขาเปิดเองก็ได้มา
แล้วมันก็วิ่งหนีมันก็โง่วิ่งหนี
โอ้
ถอยก่อน
แล้วก็ไปให้มันเป่าโอ้ มึง
เร็วกูจะหกแล้วอีกนิดนึง
มีเรื่องกับกูเหรอ
ฮะ
กูจะหกแล้วหนึ่งหกแล้วเว้ยจัดเลยเปล่า
อย่าพึ่งดิโห
ระเบิดแม่ง
เขาก็จะหกแล้วแป๊บนึง
ถอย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 
skill ที่กูมีกูใส่
โอ้โห หมีมา
ไอ้นี่สัตว์ไอ้นี่
เอ้ยเขาตันเขาตัน
อย่าหนีไอ้เหี้ย
ใส่ให้แล้วนะแซน ไม่โดนไอ้เหี้ย
จัดแม่งเลยสัตว์ลำไส้
เดี๋ยวดิอย่าพึ่งโอ้โห จะไวไป
กูไปเชื่อแม่ล่างอ่ะ
มาเร็วมาเร็วเร็วท่านช่วยก็รีบมา
ดูแล้ว
แต่กูไม่มี teleport ว่ะ
ไอสัตว์
สามตัวเลย
ดู
เอ้ยปล่อยปล่อยเรา
อุ้ยแรงเวอร์อ่ะโอ้โห
เกาะไว้เกาะป้อมไว้เกาะป้อมไว้
ทีโม่เป่าแรงเวอร์อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องออกมา
ระเบิดแม่ง
ไม่แดกกูหรอก
โอ้ยแรงเวอร์อ่ะอาตัม เจ็บอ่ะเขาถึงกระดูกโอ้ย
ปล่อยกูเวล6ก่อนมา
แม่งเลือดแม่งแทบไม่ลดไอ้เหี้ย
ขอกลับไปเอาของก่อนได้ไหม
ปลาแล้วกูมีปลาแล้ว
ไม่ลดเลยอ่ะ
เพราะมานากูหมดแล้วเอาเติ้ลขอบคุณ
เฮ้ยปากหวานเป็นด้วยเหรอโอ้โหมีประโยชน์
โอ้สะดุ้งแดวแป๊บมึง
ไปดิ จะกลับก็กลับเร็วๆเขาก็จะกลับเหมือน
เออก็ได้
เป่าเป่าใส่ใครวะมึงเป่าโคตรลดเลย
กัน
แอตติมนะ
แทนที่มันจะเป่ากูนะควายยิบหาย
ไปละ อาลิมาแล้ว
อย่าปล่อยแอตติพร้อมกันเลยนะเว้ย
ปล่อยเขามันต้องปล่อยละต่อยหลังเว้ยเพราะมันอันนี้
โอ้ยเยี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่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 แล้วจะตาย
แสนจัด
กูรู้แล้วว่า
แลนใส่ไปกูเป็นกำลังใจช่วยให้
ไออาลีมาช่วยหน่อยดิวะ
อาริไม่ใช่อากาลิ
ไม่แต่
เอออาลีไม่ใช่อาคาลิโอ้โหเลือดกูก็จะหมดละ
อาฮาริอาฮาริ
เฮ้ย
อาลีมันชื่ออาลี
ชอบเรียกอาฮาริ
เอออย่างน้อยกูก็ตอดเลือดให้มึงเพื่อตุ่ม
เอาปักทำไม
จะปักปั๊ม
เอาเลยมันเออ
<laughs> กูปักก่อน
ไอ้กลาง
นั่นแหละ
มึง
กลางเอ้ยมาช่วยอาลีก่อนดิ
ทำโดนเหรอ
ปุ่มแม
โอ้โห มัน่โดนไล่ขนาดนี้
บ๊ายบายเอา เอิ่ม
แฟนเป็นไงมั่งช่วยนะเนี่ย
ควายกูอะเล่นระดับโหดระดับไหนแล้วมึงมาว่ามึงมาทำอย่างเงี้ย
ไอ้ห้องปล่อยปลาพิษ
บ๊ายบาย
โธ่ไม่น่าเลย
ทีโมกูเล่นมาระดับไหนแล้วระดับมึง
ขี้โม้ชิมหายคนบ้าอะไรสัตว์
กูเองแหละ
ไอ้เหี้ยไม่ทันแต่ร้านน่ะช่างแม่งคนดี
โอ้พุ่งเร็วไป
มาตีนี่ดีกว่า ป่า ฟาร์มป่า
ฟาร์มทำไมโหเอง
กูกำลังขึ้นไป
ท่านกำลังเข้าสู่บริการตีป่า
กูฟาร์มป่าไอ้ อาร์มเก็บเวลบน
เกาะแตกแล้ว
เออ มึงไม่โคยอคอเซ็นเตอร์เลยล่ะ
ใครคิวเยอะสุดในทีมใครคิวไอ้เหี้ยอาริคิวสามแล้วกู
แม่งเกิดแน่เฮียเกิดแน่
โอ้เกิดแล้ว
แต่มึงยังไม่ตายเลยไม่ใช่เหรอ
เออแต่กูไม่ตายเลย
แล้วใคร
ช็อก
เป็นคนทำให้มึงได้คิวอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เออใครวะ
มึงดู assist กูด้วยดิ
เฮ้ยเคียว เคียวมาดันป้อมเคียวมาดันป้อมเลย
เต็มๆเลยเออแม่งก็ช่วยๆกันนี่หว่ากูได้คิวเพราะมึงช่วย
เดี๋ยวเรามาดันป้อม ไอ้อาร์มนั่นตัวอะไรวะอ๋อซิก เฮ้ยลืม
แมวตุ่ม
มันจะรอดกลับ
ผิดฝั่ง
อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ
บ้านไหมเนี่ย เพราะจะตายเพราะโดนป้อมยิงเนี่ย
เฮ้ยระวัง
กูลืม ไปตีป้อมตีป้อม
ไปอยู่แล้วโอ้โห
ลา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 
เว้ยเพิ่ง 4-3เอง
ลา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 
เอาของอย่างเดียว
เออ ดูแล้วพยายามเร่งจบอยู่ ทีโม่จะเป่าใบเหรอเอ้ยถุยเป่าอะไรนะอะไรอะ ดุมไม่โดนโอ้ อู้ แรงเว้ยเห็ดมันเห็ดหัวคุ
ป้อมแตก
ดุมเว้ยเอาดิกูออกบ้านไม่มา
นั่นแหละ
กูไม่กลัวเท่าไหร่หรอกมึงมึงมึง
เลือดกูเพิ่งจะ1,600 เองเติ้ล
มึงนี่ครึ่งหลอก
ฮะ
เลือดเพิ่ง 1,600เอง
แอด จะดีเสร็จแล้ว
ยังน้อยอยู่เลย
เลือดเขา 1,076อ่ะ
อืม
เออใช่ไง
เออ แซนรีบขึ้นมาประจำที่หน่อยก็ได้นะ
แล้วศัตรูหายไปครับรู้สึกว่าน่ากำลัง
เออดูแล้ว
โทษ
จะดักอยู่
ทิโม่เอาเปล่า
มึงจะกลับไหม เอาของหรือยัง
มันไปอยู่กลางแล้ว เดี๋ยวเขาเก็บไปครบ1,600ก่อน
กูเก็บเท่าไหร่วะซันสองโอเค
เฮ้ยระวังด้วยบนอ่ะ
ดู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 
มันไม่มีระยะบอกว่าถึงป้อมในเขตป้อมยังอ่ะกูไม่ชอบเลย
วิ่ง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 
มันเกมทั่วไปอะ
กูไม่ค่อยชอบ
เกมทั่วไปไอ้สัตว์
ถ้าเป็นบอทมันก็มี
มันไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบแต่มันเป็นระบบของเกม
เออ
ไม่ชอบผมแล้วที่กูไม่ชอบอย่างเดียวเลย ขอเล่นแต่บอทเกินไปอะไรไม่ชิน
ใช่
มึงพยายามอย่าเล่นแต่บอทมากเดี๋ยวมึงจะโดนล้อแบบไอ้เฟฟเอ้ยมึงจะคล้ายๆไอ้เฟฟ
แฟน ไอ้เฟบอะเก่งกับบอท
เฮ้ยกูถ่ายคลิปอยู่อย่าลืมเก่งถ่ายคลิปอยู่สัตว์ถ่ายคลิป
เออ เออได้ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
อ่ะโทษครับที่ดราม่าโทษครับที่ดราม่า <laughs> อะไรมันคือเรื่องในกลุ่มนิดหน่อยนะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ไอ้แตนไปไหน
ไปช่วยไอ้เคียว
เห็นมาตีฟ้าเห็นมาฟาร์มปลาอยู่ช่วยยังไงวะ
<laughs> ปักหวาดเพื่อความมั่นใจ
โหโห
ภูมิใจมั่นใจใช้สัญญาแต่กูยังไม่มีสัญญามาออกเลยกูโทษทีกูลืมบอกว่าหาย
แล้วมันหายหมดเลยเนี่ย
ก็ใช่ไง
จริงงูเติ้ล
เติ้ล double kill
กูเพิ่งเคยเห็นเติ้ลเป็น double kill ครั้งแรก
เย็ด <laughs> double kill ลาดเขาไอ้สัตว์
เอ้ย เอ้ยไอ้นั่นน่ะไม่ได้ลาดเอมี่ไม่ได้ลาดแต่ไอ คาตามันยืนนิ่งเขาเลยเสียบมันเลย
ไม่ใช่เว้ยมันไอ้มันเล่นไม่เป็น มันจะไล่ไอ้เจ้าอาลีไงแต่ว่าไอ้เติ้ลมันเลือดยังตีอยู่ด้านหลัง
ยอมรับว่าไอ้
ได้เวลาลุย
ยอมรับว่ามีตัวหนึ่งที่เราเสี่ยง
ป้อมบนจะแตกแล้วเนี่ย
เราละ
ไม่ถึงอีก
อีกตัวหนึ่งอ่ะเขาปล่อยปลาฆ่าเลยอ่ะโอ้โหลงทุน
อ้าว
มีเรื่องครับ
เฮ้ยเฮ้ยแซนแซนคอยเราด้วย
มึงช่วยป้อมบนตีหน่อยก็ได้นะ
กูออกเวทดีไหมเนี่ย
โอ้ยป้อมล่างดันแล้วอะเขียวดันไปเลยเองแทง
ป้อมบนยังไม่ได้ดันเลยป้อมบนเลือดมันใกล้หมดเอง
กูเสี่ยวมันจะมาตอนไหนสัตว์เอ้ยกดผิด
เอ้ยแซนคอยด้วยดิโหยไม่แบ่งสักตัว
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวมา เดี๋ยวของแบบออกเลือดแบบ
มา
ไอ้บ้าไอ้โง่กูไม่ใช่โง่พวกมึงนะเว้ยขาดตังค์นี่นะไม่ได้
ขอลองที่คาตาโอ้ย
กูเพิ่งเวท 62เอง
กระโดดดิ
ไม่เข้า
ไป
ขอลอง
เข้าบ้ามันไม่เข้ายังไงกูเห็นมันก็รู้
เข้า เข้าหน่อยเดี๋ยว
ไอ้โง่
เดี๋ยวขอ damage
ไม่ช่วยล่างกันหน่อยวะ
มึงดูดิ
ก็เดี๋ยวที่เขาไปเดี๋ยวเขา
ไปช่วยได้ไหมไอ้เหี้ยกูต้องอยู่กันเลนเหมือนกันนะ
ไม่ใช่มาถึงไอเติ้ลน่ะมันตอนนี้เลือดกูเพิ่ง2,000เองง่ายสัตว์
ก็มาแล้วเนี่ยโอ้โหเลือดเขา1,100อ่ะ
เล่นไม่เกิดแหละ
จะรอด โอ้โหเคียว อย่างนี้ถือว่าชนะแล้วอ้าวเอ็นนี่
เชื่อมาแอนนี่มาแอนนี่มาแอนนี่มา
ไม่ถือเว้ยมันอาจจะต้อนกลับมาตอนอู้
แอนนี่แอนนี่มาแล้วทำไม
เห็ดเต็มหน้าเลย
อย่าเติ้ลระวังเติ้ลระวัง
กระโดดไอ้เติ้ลเติ้ลกระโดด
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับสเลน
ควายสัตว์แกล้งเพื่อนกลัว โถ่เอ้ยยังจริงกันหนีควายกากวัดควาย
โอ้โหเอ็งแทงเอ็งเปรี้ยวเข้าไปเลยดู
เบลเฮียอะไร
กลัวอะไร
ไอเคียวเกาะเท่าไหร่วะ
มึงล่อซ้ำมึงล่อซันนี่หมดก็หมดเลยสัตว์กรอบมึง58เองกูบอกของเพิ่งออกเลือดจะไม่ออกนี่
ก็องซีซีอ่ะ
คาตาลีน่าจัดแม่งเลยสัตว์มาใจ
ชนะแล้ว
กูเกาะเกือบเท่าไอ้นี่เลยนะ
บอกแล้วโอ้โหมากับพี่มีแต่คนไก่
ไอ
เฮ้ยแซนสวัสดีไม่เจอกันนานนะบังหำใหญ่ขึ้นเปล่า
เฮ้ย แสนแสนปักหวานให้หน่อย
โอ้แม่งไม่หายแม่งวิ่งมาเป่าลูกดอกใส่กูเลย
เฮ้ยกาเลน ไปไหนวะกาเลนอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้อาร์มปักหวานให้หน่อยเดี๋ยวไปช่วย
ฮะกาเลนมันไปไหนวะหลุดเปล่าวะ
หวาดตรงไหน
กูว่ากาเลนมันหลุดวะกาเลนอะ
ตรงไหนก็ได้เอามาเถอะ
กูว่ากาเลนมันหลุดวะ
แทนที่มึงจะ teleport มาหาป้อมอ๋อ
แอนนี่หวัดดี เป็นไงเพื่อนไม่เจอกันนานนมใหญ่ขึ้นไหม
ว่ากันป้อมก่อนเลยค่ะเออ
ไอ้เหี้ยเกาะ55ตีกูไป91เอง
โอ้กลัวกลัวแพ้โม่ว่ะ
สวัสดีมานี่มานี่
คิดไม่แพ้โม่นะ
แซนไอ้นั่นคือวาดใช่ป่ะที่มึงวางไว้ที่มึงวางไว้หน้าป้อมอะ
เออใช่ โอ้โห
เออแล้วมันก็ไม่ตีหวาด
โอ้
วาดคืออะไร
หวาดก็ทำให้มองเห็นไง
โอ้ยไม่มีเอา
ไม่ใช่หมายถึง
เออ
วาดที่มึงใช้มันคือวาดอะไร
หวาดดราก้อนสเลเยอร์
หวานสกินอะหวานสกินอะ
ทำอะไรได้
มันเป็นแค่ทำให้มันเท่ขึ้นเว้ย
ไม่รู้จักอะดี
แค่นั้น เออแล้วทำไม เฮ้ยอาร์มรู้ยังแทนอัปเดตแล้วแทนอะ
อาร์ม
ฮะ
แทนอัปเดตแล้วเออลืมบอก
อัปเดตเลยอะ
เห็นมีตัวใหม่เข้ามาแค่นั้นแหละ คน
ตัวใหม่แค่นั้น
ดูคุยเชี่ยพวกมึงวะเนี่ยกูไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยอาร์ม อาร์ม อาร์มล่อไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเราตุยหลังให้
มานะอย่านอกเรื่องมากโอเค
โอ้ยมันล่อมาได้เนอะมันก็ต้องอยู่กันบ้านดิเฮีย อู้เหตุอีกแล้ว
ถึงผมจะฝึกมาเยอะแต่ชีวิตคนเรานั้นก็มีช่วงเวลาที่แบบว่าอย่างนั้นแหละ
แต่มาช่วยกำจัดไอ้ทีมมวยหัวโค้ยหน่อยดิ
ไอ้บอมแตกแล้วกันนะก็ไหนแล้ว
อือหือกูใส่
ป้อมแตกยัง
skill ที่ไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้โหป้อม อีกนิดเดียวเลือดเหลือ
ไอ้เอิญ
โอ้โหเห็ด
200 ป้อมอ่ะ
มันไปแล้วมันไปหามึง
มันไม่ออกอ่ะเขาไม่
คาตามาค่ะคาตากูเลย
กล้าเข้าป้อม
มึงมีอันติเปล่าอ่ะ
มีดิ
คาตากูเลย
ก็ใส่เลย
ปล่อยดิ
แต่ไม่แม่นเออมา
กูโดน แล้วเนี่ย
thank you
ให้ล่อมาวะ
ให้กูกลับเอาของได้นะไอคาตา
อันติเลย
เออมึงไม่รู้แล้วมึงไม่รู้แล้วเออมึงโดนใส่แล้วเออเออ
เดี๋ยวตีเข้าเว้ย
skill หนึ่งกู
โคโดดมาฟรี
เฮ้ยกูว่ากูต้องกลับบ้านแล้ววะ
เออ กูเกือบ ulti ฟรีแล้วมึงคิดดู
โดด
มานากูหมด
โดดมาฟรีปล่อยปลาก็ฟรี ฟรีทุกอย่าง
กูเกือบ กูเกือบ ulti ฟรี
เขาฟรีไปเลยอะไม่ได้เกือบอ่ะ
เฮ้ยเทียวเวลาเห็นผู้เล่นไหนเล่นกันมึงก็ไปดูบ้างก็ได้นะไม่ใช่ดูกับเล่นมึงเดี๋ยวหนึ่งเขาก็เบื่อตายคนดูที่ดู
ครับก็ตอนที่กูว่างกูจะมาดู
ก็จริงนะ
ก็มึงทำเชี่ยกันอยู่ตอนนี้กูดูทำเพื่อ
ดันแล้ว
ดันอยู่นี่ควาย
ดันลงมาดันลงตี
ตีหนึ่งตีสองกบลองมาดันฮิปฮิปทุย
ตีหนึ่งตีสองสิบโมง เฮ้ยมันใช้เรื่องไหมเนี่ย
มันใช่เรื่องไหม
มันใช้เรื่องไหมเนี้ย
กูไปช่วยเลนกลางหน่อยแล้วกัน
อาริทำอยู่อ่ะแอบอยู่
ดัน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 
อีมี
ต้นจัดการต้นจัดเลยจัดเลย
จัดหาเลยไม่มีแอนตี้ไม่กล้าเข้า
เลยต้น ต้นเอาเลย
แล้วลูกนายทำได้ต้น
โอ้โหสองตัวเดี๋ยวขอมันออกจากป้อมก่อน มันออกแล้วเสร็จ
กูออกตีหมู่ดีกว่าชักรำคาญอะไรเฮีย
เออเสร็จ <laughs> มึงเสร็จมันอะดิไม่ไหวค่ะ
ได้เว้ย
สังั้น
ได้ตัว
อาลีวาดอาลีวาดกูจะไปช่วย
เฮ้ยคาตาหายคาตาหาย
โดนสแปมมันตายไปแล้วมันหายอะไรล่ะ
อ๋อเหรอเออว่าลืม
อาลีถอยมากูมาช่วยแล้ว
การเรียนว่าหลุดการเรียนนะหลุดแล้ว
เออกาเลนหายไปแล้ว
หลุดไปแหละ
ก็ดีแล้วไง
หาจากโลกนี้แหละ
ดีแล้ว ดีแล้วมันหลุดอ่ะ
ถอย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 อาลีเดี๋ยวกันหลังให้
เย่ เคียวเคียวดูเลขเขาดีเลขสวย
แต่เนาะ
ถอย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 
มากอ่ะ
อะไร
ถอยถอย
222
ไหนเชี่ย
เลขสวยปะล่ะ
เมื่อกี้เข็มก็มานะตี2-2
เอโอ้
โอ้ยไม่รอดทีโม
ตุ่มเฮ้ยจุทีมโม่มึง มึงไม่รอดมึงโดน
กาเลนออกแล้ว
มึงโดนอื้อ
จอดอยู่ไม่โหอะ
มึงเต็มดอก
โอ้โห
Legendary.
แซนแม่ง
เมื่อกี้ โดนสเลนอยู่เลย โอ้เคี้ยว ปล่อยป้อมโดนตียอมไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปล้างแค้นให้นะ
ไม่เป็นไรพวกเราเวล3พวกเขาเวล30เราวิ่งเวล10กัน
กูเวล20แล้วไอ้สัตว์
เออเวล17แล้วหอบ
ตั้งแต่ที่กูชนะทีมเข้าไปแล้วกู
เออมึงมาทำอะไรกูไอ้สัตว์
เกาะกินหมดเลยนะเวล30อะ อยู่หลัง minion ของคุณไว้จำไว้นะจ๊ะ
คือระเบิดหน้าแม่ง
ก็หลักของ LL อยู่หลัง minion ของคุณไว้ทุกอย่าง
ยั่ว ดมเออใช่อยู่หลังมินเนี่ยนเอาเฮ้ย
เฮ้ยมันยอมแพ้ 3-0
เอา สัตว์ซะงั้น
จบ
เออสตันแดก